ถ้าสร้างคอนเทนต์ได้อยากสร้างคอนเทนต์อะไร อยากทำคอนเทนต์ที่ให้ อยากทำคอนเทนต์อะไรที่มันเกี่ยวกับหอเราอะแบบ แล้วก็สิ่งหนึ่งที่แบบ มันเลือนหายไปมากๆเลยก็คือแบบพี่ม่อนนะทุกคน คือแบบพี่ม่อนถูกสร้างภาพจำขึ้นมาให้เป็นแบบมาสคอตประจำวงใช่ไหม แล้วก็เป็นแบบว่าสิ่งที่แบบว่ามาสคอตก็คือสิ่งที่ทำให้เราแบบ เป็นสัญลักษณ์ประจำวง เป็นสิ่งที่ทำให้เราแบบนึกถึงอะไรอย่างเงี้ย เหมือนก็เป็นอีกหนึ่งเอกลักษณ์ของ CGM48 ไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าทุกวันเนี้ยพี่ม่อนก็แบบห่างหายไปค่อนข้างที่จะเยอะอะไรอย่างเงี้ย หนูก็พยายามที่จะแบบเอาพี่ม่อนกลับมาในแบบอย่างคาหูดอะไรอย่างเงี้ย หรือว่า อะไรก็แล้วแต่อะไรเงี้ย อยากให้พี่ม่อนกลับมาเหมือนกัน ก็คงอาจจะเป็น feel แบบว่า ภารกิจลับที่พี่ม่อนมอบให้ แล้วเราก็ทำภารกิจกันในหอ หรือว่าอาจจะออกไปทำภารกิจนอกสถานที่อะไรเงี้ย หนูก็คิดว่าน่าจะเป็นอะไรที่แบบน่าสนุกอะไรอย่างเงี้ย นั่นแหละ feel เหมือนแบบพี่ม่อนเป็นบอสอะไรสักอย่าง แล้วก็ให้ทุกคนไปทำภารกิจให้สำเร็จอะไรเงี้ย น่าจะสนุกนะ เอาพี่ม่อนมา cast เกม นั่นน่ะสิ โอ้ยจริงนะ ตอนนั้นช่วงนั้นคือคอนเทนต์เยอะมาก พี่ตอนพี่พวกเรามีจีครั้งแรกพี่ม่อนมีคลิปหาเสียง พี่ม่อนมีโปสเตอร์ GE ด้วย คือแบบสุดยอดเลยพี่ม่อนนี่ทำทุกอย่างจริงๆมะเมี่ยงก็หายไปเลย คือจริงๆแล้วมะเมี่ยงมันไม่เชิงเป็นมาสคอต แต่ว่ามะเมี่ยงเป็นแค่ส่วนหนึ่งของหนังฮาวเป้งจะยาแกงน้องค่ะ เพราะเหมือนแบบถ่ายเสร็จเฉลยเสร็จอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เอามะเมี่ยงออกไป ตอนนี้ทุกคนก็ไม่มีใครได้เจอมะเมี่ยงอีกเลย ใช่ไปทำแบบ mission หรือว่าทำกิจกรรมร่วมกันที่มันแบบว่าได้ออกไปข้างนอกหรือว่าแบบแนะนำสถานที่ในเชียงใหม่คล้ายๆ Girl Guide อะทุกคน แบบว่า แต่ว่าภารกิจสถานที่อะคือหนูรู้สึกว่าโอเคมันทำได้ แต่ตอนนี้คนมันไม่พอเฉยๆสำหรับหนูนะ แบบว่า ไหนจะต้องมีตากล้อง ไหนจะต้องมีคนทำนั่นทำนี่อะไรเงี้ย ซึ่งตอนนี้ CGM48 คนไม่พอ ก็เลยคิดว่านอกสถานที่อาจจะแบบ เป็นไปได้ยากณตอนนี้นะคะ สำหรับหนูที่หนูคิดนะ หนูก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันทำได้มากน้อยแค่ไหนนะ แต่ว่าก็ประมาณนี้แหละ น่าจะได้ประมาณนี้ แบบว่ามันยังทำอะไรได้ไม่ค่อยเยอะ นั่นแหละค่ะ แบบอยากทำแบบว่า mission ให้แบบเด็ก CGM48 ไปตะลุยตามสถานที่ต่างๆ นอกจากเราจะมีคอนเทนต์ลงให้แฟนคลับดูแล้ว เราก็ได้นำเสนอความเป็นเชียงใหม่ด้วย เพราะว่าเราก็จะไปสถานที่ต่างๆ แล้วก็เหมือนก็ feel โปรโมทไปด้วยในตัวอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่ามันก็จะทำให้คนรู้จัก CGM48 มากขึ้น แล้วก็เราก็จะแบบเป็นหนึ่งใน สิ่งที่เราก็จะกลายเป็นมาสคอตของจังหวัดเชียงใหม่ว่าแบบเออ CGM48 มันคือไอดอลของจังหวัดเชียงใหม่จริงๆนะอะไรเงี้ย พาพี่ม่อนนั่งรถแดงไป Pop Up Live ด้วย โอ้โห หนูว่าต้องมี member ใส่ชุดพี่ม่อนแล้วแหละ เพราะว่าตอนนี้พี่ม่อนก็ขาดแคลนคนเหมือนกัน แล้วก็ทุกคนถ้าพาพี่ม่อนออกไปพี่ม่อนน่าจะเป็นลม ไปเล่นดนตรีถนนคนเดิน อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคอนเทนต์ที่หนูว่าคิดเอาไว้หนูว่าเสนอพี่ๆเขาไปแล้ว แต่ว่าก็ยังไม่แน่ใจว่าจะยังไง แบบว่าพาไปอ่างแก้วอย่างเงี้ยทุกคนพาแคทไอดอลไปอ่างแก้ว หรือว่าพาแบบ เนี่ย CGM ไปอ่างแก้วแบบไปร้องเพลงเป็น feel แบบเหมือนที่กรุงเทพอะไรอย่างเงี้ยเพราะอ่างแก้วก็มี space อยู่นะในการที่จะแบบไปร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะต้องแบบขอสถานที่ทำอะไรก็แล้ว แต่ก็ยังไม่รู้ว่าในอนาคตจะมีหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย อีกอันนึงที่หนูอยากทำมากก็คือแบบว่ามันจะเป็น feel แบบว่ารายการเลยอะแบบสมมติแบบเรามีรูปมาให้ภารกิจเป็นสถานที่ต่างๆของจังหวัดเชียงใหม่ใช่ไหมซึ่งแบบเป็นแบบแค่ชิ้นส่วนหนึ่งอะไรเงี้ยแล้วก็เป็นภารกิจให้ member แบบคนละ5รูปแบ่งทีมกันไป3ทีม แล้วก็ไปตามภารกิจต่างๆ โดยเราสามารถแบบให้ budget ไปแบบในการเดินทางอย่างเงี้ยบางคนอาจจะเดินทางด้วยตุ๊กๆบางคนอาจจะเดินทางด้วยรถแดงหรือว่าบางคนอาจจะเดินทางด้วย Grab หรืออะไรก็แล้วแต่เพื่อไปในยังสถานที่นั้น แล้วก็ไปถ่ายรูปเช็คอินมาให้ครบทุกที่ตามโจทย์ที่กำหนดให้อะไรเงี้ยแล้วก็กลับมาแล้วก็ใครแบบว่าทำเวลาได้เร็วสุดก็เป็นผู้ชนะได้ของรางวัลอะไรประมาณเนี้ยทุกคน